สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ 10 กันยายน 2568 พา FC พาท่านผู้ชมครับ ออกเดินทางคือเก่าพี่น้อง ออกเดินทางทุกวัน อุ้ย มื้อคืนนี่ทั้งบ้านฝนตกดีคักพี่น้อง ฝนตกแฮงคักมื้อคืนนะครับ ตกทั้งคืนนะครับ เช้ามาไคแน่หยุดอยู่พี่น้องนะครับ บรรยากาศท้องฟ้าโปร่งใสแดดพี่น้อง มื้อนี้พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาพระบวชใหม่ เดินทางมาหาหลวงพี่พี่น้อง เดินทางมาหาพระใหม่นะครับ FC ก็รอกระถามกันเข้ามาหลายนะครับ งวดวันที่ 16 กันยายน 2568 นะครับ มื้อนี้บ่าวเฒ่ากับแม่หมูนะครับ ก็ได้นำน้ำ วันนี้ 10 แพ็คได้พี่น้องเด้อนะครับ เมื่อวานก็ไปถวายสองวัดพี่น้อง วันนี้มาถวายพระบวชใหม่ มาถวายหลวงพี่ ท่านผู้ชม 10 แพ็คนะครับ สาธุบุญกับ FC นะครับ แม่หมู FC บ่าวเฒ่านะครับ ที่ได้ร่วมทำบุญกับบ่าวเฒ่ากับแม่หมูพี่น้องนะครับ บ่าวเฒ่าก็มีโอกาสนะครับ ก็จะไปทำบุญถวายแต่ละวัดพี่น้องนะครับ สาธุบุญนำนะครับ บุญกุศลหนุนนำนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองหลั่งไหลมาดังสายน้ำนะครับ งวดที่ผ่านมาครับ พระบวชใหม่หลักร้อย 3 หลักร้อยถือว่าแม่นนะครับ วิ่งล่าง 3 ตัวเดียวนะครับ วิ่งล่าง 3 ตัวเดียวหลัก 10 นะครับ หลวงพี่จับให้ 32 บ่เข้าพี่น้องนะครับ เลขวิ่งก็ถือว่าแม่น 3 ตัวเดียวล่างนะครับ จับให้ 32 กับ 38 ออก 31 นะครับ จับคู่ไม่เข้าหลักร้อย 3 FC ก็รอเอานะครับ จังเข้าไปชมเข้าไปฟังนำกันนะครับ งวดที่ผ่านมาหลักร้อย 3 ก็ถือว่าแม่นนะครับ งวดวันที่ 16 กันยายน 2568 พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเฒ่ายกน้ำก่อนนะครับ แม่หมูเพิ่นบ่ได้ยกเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวเฒ่าบ่ให้เพิ่นยก เพราะว่าเพิ่นยังทันได้หายดีนะครับ อันนี้บ่าวเฒ่ากะยกเองนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่ายกน้ำขึ้นไปถวายหลวงพี่ก่อนนะครับท่านผู้ชม กราบนมัสการครับหลวงพี่ครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ท่านผู้ชม ถวายน้ำ
อ้าว ให้โชคให้หมานเด้อบาดนี้ ไหลมาคือน้ำนี่ล่ะ
ครับ สาธุ สาธุพี่น้อง สาธุ
ให้หมาน
ครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองหลั่งไหลมาดังสายน้ำนะครับท่านผู้ชม เอา หาเป็นจังบุญพี่น้อง หาได้มาร่วมงานบุญกฐินวันที่เท่าไหร่
18 19
18 19 ตุลา
แม่น
นะครับ 18 19 ตุลาพี่น้อง 68 งานบุญกฐินพี่น้อง บ่แน่หาบ่าวเฒ่าหาได้มาร่วมทำบุญนำงานนะครับท่านผู้ชมนะครับผม เอานะครับ วันนี้วันที่ 10 กันยายน 2568 นะครับท่านผู้ชม พาเดินทางมาหาพระบวชใหม่นะครับ เดินทางมาหาพระใหม่หลวงพี่เลยพี่น้องนะครับผม นะครับ เลือกพระใหม่ก็ได้นะครับผม หลวงพี่ก็ได้นะครับ
แม่น
นะครับ แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็ลง
เลือกเอา
ลงพระบวชใหม่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดที่ผ่านมานี่ครับผม หลักร้อย 3นะครับ มาตราหลักร้อยนี่ครับ วิ่งล่าง 3 นี่ไหม 38 32 บ่มี 31 ท่านผู้ชม เอาบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
นะครับ ผู้ใดรอนะครับ เลขเด่นเลขวิ่งล่างนะครับ หรือผู้ใดรอหลักร้อยได้แล้วบ่ครับผม
ได้แล้ว
ได้แล้ว
แล้วมื้อนี้นะ เฮ็ดกัน
โอ้ พอดีเลยครับผม
พอดีเลย
พอดีมาก หาเป็นจังบุญหาได้โชคเนาะพี่น้องเนาะ
โชคแล้วงวดนี้ ได้ก็โชคแล้ว
เดือนหน้าเดือนตุลาจะเป็นบุญกฐินพี่น้องนะครับ แต่ละวัดแต่หยังกะบุญกฐิน เอานะครับ โอ้ 16 กันยายน 2568 นะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนตัวใหญ่ๆ ให้เด้อ เอฟซี พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับผม พระบวชใหม่ หลักร้อยตัวใดครับหลวงพี่
5 กับ 8
ครับ 5 กับ 8
แม่น
หลักร้อย 5 กับ 8 วิ่งบนตัวใดครับ
1
วิ่งบน 1
สามตัวก็ 518
ครับ
815
518 815
เพราะว่าหลักร้อย 5 กับ 8
หลักร้อย 5 กับ 8
นี่ เอาแบบนั้นเลย
หลักร้อย 5 กับ 8 หลวงพี่เพิ่นก็จับให้ 518 815 สองตัวครับ
สองตัวก็มี 81 18
โอ้ กลับตัวเลย
แม่น กลับตัวงวดนี้
ครับ
แล้วกัน 1551
สองคู่แค่นี้
แม่น
85 นี่บ่ได้ตัดให้
บ่ได้ตัด
เพราะว่า
ตัดเอาก็ตัด
ผู้ใดมักก็ตัดเอา
แม่น
วิ่ง 1 บน
แม่น
โอ้ 18 81 15 51
มีแค่นี้
ครับ
บน จักว่าสิเข้าสามตัวคือไปจักแล้วงวดนี้
<laughs>
มันละลามาได้ดี
ครับ
บัดนี้
ชุดล่างครับผม
ชุดล่างวิ่ง 9
ครับ
กับ 6
9 กับ 6
แม่น
ล่างงวดนี้ได้เด่นสองตัว
เด่นสองตัว
เด่นสองตัว 9 กับ 6
บ่ได้ มันคำได้เก้าแล้วมันย่านมันหมุนหัวลง
ครับ ก็เลยล่องไว้ 6
แม่น
ครับ
94
ครับ
เน้น
ครับ ตัวรอง
ตัวรอง 92
ครับผม ถ้า 6 มา
กันหดเข้า 6 มาก็คือ 64 กับ 62 แค่นั้น
โอ้ 64 กับ 62 ถ้า 6 มานะครับ หลวงพี่เพิ่นกัน 9 เป็น 6 ไว้นำ
9 เป็น 6 เพราะมันเคยเป็นเนาะ ให้ 6 มันมา 9 ให้ 9 มันมา 6 อยู่นะ
งวดที่ผ่านมา
กันไว้ให้นำ
แต่ว่าหลักร้อยก็แม่นได้พี่น้องเด้อ นี่งวดที่ผ่านมาหลักร้อย 3นะครับ วิ่งล่าง 3 ตัวเดียว เพราะว่างวดที่แล้วหลวงพี่มั่นใจ 3 นะครับ ให้ 32 อยู่ หังมา 31
นี่
โอ้ เสียดายเนาะหลวงพี่เนาะ
นี่
ครับ
บ่เขียนไว้ก็ดี
โอ้ ใส่หลวงพี่เบิ่งดู
บ่เขียนไว้ล่างอย่างเดียวเลยนั่นน่ะ
หลวงพี่เขียนไว้อยู่
ตัดสินใจให้ 38 วงไว้ดี
นี่ นี่พี่น้องงวดที่แล้ววง 31 อยู่ดิ
ล่าง
นี่ 31 กับ 38 จังใดคือบ่ลง 31 เลยครับหลวงพี่
<laughs> รวม
หลวงพี่มาลงให้ นี่พี่น้องหลวงพี่เขียนไว้อยู่นี่
ก็มีแค่สองคู่นี่
31 กับ 38 แต่ว่าหลวงพี่มาลงให้ 38 กับ 32 ก็คือว่า 31 13 มันออกยากนะครับเนาะ แม่น แต่ว่าทางออก
สูตรไปเฮ็ดได้อยู่ 31 ล่างเลย ยิงล่างเลยได้นะ
บ่มักบ่ครับ หรือยังไงคือจับให้ 32
บ่มักเลยแหละ บ่มักหนึ่ง
โอ้ พี่น้อง หลวงพี่เลยไปจับ 32
จับ 32 38 ให้
32 กับ 38
31 ก็ตัดออกเลย เอาขึ้นสแตมหนึ่ง 32 ไปนั่นแหละ
โอ้ 31 กับ 38 ล่างนะครับ เอา บ่เป็นหยังนะพี่น้องเนาะ หลวงพี่ก็ได้คุยกับหลวงพี่ หลวงพี่ก็ว่า โอ้ย เสียดายนะครับ ไปตัดออก 31 หลวงพี่ว่า
ให้ 31 นะ โอ้ มาเบิ่งเพิ่น โอ้ย ให้ 32 ตัว
งวดนี้ล่างมั่นใจ 9
แม่น
ครับ เน้นคักๆ คือ 94
94 ตัวเดียว
94 รอง 92 หาลอตเตอรี่คือหา 94 เล่นมาครับผม
94 เลย
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ตัวใหญ่ๆ เด้อพี่น้องเด้อนะ เพราะว่าเอฟซีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาเพิ่นอาจจะมองบ่ชัดนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ตัวใหญ่ๆ ครับผม
คำบ่มักคู่กับ 4 นี่กะสิจับมาใส่ 9 นี่ก็ได้
ครับ หาตัวมาใส่ 9
หาตัวมาใส่ 9 เอา
เอา บ่าวเฒ่าเขียนให้ตัวใหญ่ๆ เด้อพี่น้องเด้อนะครับท่านผู้ชม นะครับ พระบวชใหม่นะครับผม 16 กันยายน 2568 นะครับ เป็นแนวทางพี่น้องนะครับ หามาค่าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ บ่มักบ่ชอบคือบ่าวเฒ่าว่าเบิ่งซื่อๆ เฮานี่แหละนะครับ
เบิ่งเอา
เอฟซีผู้เพิ่นรอก็มีนะครับ ผู้เพิ่นถามมาก็มีนะครับ หลักร้อยพี่น้องนะครับ งวดนี้หลักร้อย 5 กับ 8 นะครับ เลขเด่นเลขวิ่งบน 1 นะครับ หลักร้อย 5 กับ 8 งวดที่ผ่านมาหลักร้อยมา 3 นะครับ งวดนี้ 5 กับ 8 นะครับ
งวดก่อน
สามตัว งวดก่อนกับเขานะครับผม
แม่น 8 กับ 7 น่ะดิ
หลักร้อยเข้าสองงวดติดนะเด้อพี่น้อง หลักร้อยสองงวดติดแล้วนะครับ สามตัว 518 ตัวเน้นนะครับ ตัวเน้นคือ 18 81 เลยพี่น้องนะครับ หลวงพี่เพิ่นเขียนกลับตัวให้นำนะครับ 815 ตัวรองนะครับ 15 51 เน้นคือ 18 กับ 15 เด้อพี่น้องเด้อ
เน้น
85 นี่บ่าวเฒ่าก็ตัดไว้ให้นำ 85 58 นะ 85 58 ก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ แต่ว่าหลวงพี่เพิ่นตัดให้แค่ 18 81 กับ 15 51 เน้นที่ 18 กับ 15 ชุดบน วิ่งล่างเด่นที่ 9 รอง 6 ถ้าผู้ใดมักตัวเดียวคือ 9 นะครับ ถ้าบ่มักชุดที่หลวงพี่เพิ่นจับให้ 94 ตัวเน้น กับ 92 ตัวรอง สองคู่นี่หาลอตเตอรี่ไว้เล่นบ่ครับหลวงพี่
ครับ
เอาไว้เล่นบ่ครับผม
เอาไว้เลย ของนี่นะ
94 กับ 92 แต่ว่าถ้าบ่มัก ถ้าผู้ใดมีเลขติดแม่นๆ จับมาใส่ 9 นะครับ หลวงพี่กัน 6 คือ 64 กับ 62 นะครับ ถ้า 6 มาคือ 64 กับ 62
ถ้าผมออกอันนี้มันก็สิมาอยู่นำกันนี่นะ ยัน 6 กับ 9 มาอยู่นำกันนี่
ครับ <laughs> แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อนะครับ พระบวชใหม่นะครับ นี่ แคปหน้าจอ บ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆ ให้เบิ่งชัดๆ ท่านผู้ชมนะครับ หลวงพี่ว่าชุดสามตัวเฮาก็หยิบลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้อง หา 18 กับ 815 เนี่ยนะครับ หาลอตเตอรี่ไว้นะครับ ชุดล่างกับ 94 ตัวเน้น เม็ดเดียวคือ 94 ตัวรองคือ 92 กันคือ 64 กับ 62 แค่นั้นนะครับ ชุดที่หลวงพี่เพิ่นเขียนให้นะครับ
กัน นี่ หัวขึ้นหัวลง คำมัก 6 คือ 9 ก็เอาแค่ 64 กับ 62
เสียดายงวดที่ผ่านมาเนาะ หลวงพี่นี่เพิ่นได้ 31 กับ 38 อยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่าวเฒ่ามาหลวงพี่เพิ่นลงให้ 38 กับ 32 นี่มารอบที่แล้วหลวงพี่เพิ่นลงให้ตัวนี้ 38 กับ 32 ไหม หลักวิ่งล่างกับ 3 หลักร้อย 3 หลวงพี่ คือว่าเนาะครับ 31 มันมาได้อยู่ที่ มาได้อยู่ครับ แต่ว่า 13 นี่บ่มา 13 นี่บ่มานะครับ
ก็สิมี 31 ไปตัดสินใจเลย
เอา 32 ลงซะติ
แม่น
โอ้ พี่น้องนะครับ บ่เป็นหยังนะครับ
เข้านะ
บ่เข้าเฮาก็ว่าบ่เข้าเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ มาแต่หลักนะครับ มาแต่หลัก 3 หลัก 10 ล่างก็ถือว่าแม่นนะครับ 3 หลักร้อยบนก็ถือว่าแม่นนะครับ จับคู่ยังทันได้เข้านะครับท่านผู้ชม
ใกล้แล้วละ ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว <laughs> มาคือเก่านะพี่น้องนะ ผู้เพิ่นรอ ผู้เพิ่นถามก็มีนะครับ เบิ่งไว้ก่อนคือบ่าวเฒ่าว่า แต่ว่าถ้ามักก็จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ มื้อนี้แดด โอ้ แต่ว่ามื้อคืนฝนตก
ตกอยู่
ตกคักเนาะ
ตกบ่แฮง
แต่ทางบ้านตกแฮงครับผม ทางบ้านตกแฮงโดนพร้อมเมื่อคืนนี้พี่น้อง
มันนี่ตกโลดแล่นไป ตกคราวเดียวแล่นไปละมาอีก
เออ เอานะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่ากราบขอบบุญขอบคุณหลวงพี่นะครับ สาธุครับผม
สาธุให้เฮงเด้องวดนี้เด้อ
สาธุ
มาเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนำกันตัว
ครับผม
ขมานกันเด้
เออ นะครับ เพราะว่าช่วงเดือนตุลาจะเป็นบุญกฐินพี่น้อง
บุญกฐิน
นะครับ แต่ละวัดแต่ละที่แต่ละหม่องจะเป็นบุญกฐินนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังมีบุญทอดเทียนอยู่ เดือนหน้าจะเป็นบุญกฐิน ออกพรรษา หลังออกพรรษาพี่น้อง บ่าวเฒ่าขอบบุญขอบคุณนะครับ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อนะ พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคน ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะ ผมให้โชคให้หมานนะ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ